สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่และก็พี่ท่านนะครับ ตอนนี้ก็ก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับ ก็ออกมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆประมาณนี้นะครับ ก็มีคนนั่งรอ ที่จะขึ้นไปอบรม เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเท่ากับเมื่อวานนะครับ ประมาณ สามสิบสี่ คนนะครับ ตอนนี้ก็รอกันเป็นแถวเลยนะครับ น่าจะรอประมาณสักแปดโมง สิบนาทีนะครับ ถึงจะได้ขึ้นไปนะครับ เมื่อเช้าก็ต้มไข่นะครับ กินตอนเช้านะ ต้มไข่กับข้าวเหนียวนะครับ ไม่รู้จะออกไปหาซื้ออะไรนะครับ ตอนเช้า ตอนเช้าก็มีโรงอาหารนะครับ โรงอาหารก็สามารถมาทานข้าวได้นะครับ กับข้าว มีข้าวฟรีนะครับ ฟรีเฉพาะข้าวนะครับ ข้าวสวยเนาะ แล้วก็มีกับข้าว จานละยี่สิบห้าบาทนะครับ กับข้าวก็มีเยอะนะครับ เมื่อวานก็มี น้ำพริกปลาทู แล้วก็ ไข่เจียว แล้วก็มีผักนะครับ แล้วก็มี ต้ม ต้มยำซุปเปอร์คาโจนะครับ หรือว่า ต้มยำตีนไก่นะครับ แล้วก็มี ผัดพริกแกง มีซุปหน่อไม้นะครับ เมื่อวาน แล้วก็มีเจียว เจียวปลา อาหารลาวๆก็มีเยอะอยู่นะครับ กับข้าวเยอะมากนะครับ น่าจะมีร้านเดียวนะครับ มีร้านค้าแค่ร้านเดียวนะครับ แต่ว่าโรง บี ก็มี มีโรงอาหารเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่โรง เอ นะครับ จะมีอยู่สามโรงเนาะ โรง เอ โรง บี โรง แล้วก็โรง ซี นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน น่าจะได้เปลี่ยนชุดตอนบ่ายนะครับ พี่ๆเขาจะแจกชุดเนาะ กางเกงก็จะเป็นกางเกงสีเขียวขี้ม้านะครับ เสื้อจะเป็น เสื้อขาวคอสีฟ้า แล้วก็เป็นรองเท้ารองเท้า safety นะครับ ไม่สามารถใส่ รองเท้าผ้าใบได้นะครับ เวลาเข้างานเนาะ เข้าไปในลายผลิตนะครับ หรือว่าเข้าไปในโรงงาน อุปกรณ์ทุกอย่างคือไม่ไม่สามารถนำเข้าไปได้นะครับ พวกกระเป๋า จะเก็บพวกที่เกิดแล้วก่อประกายไฟนะครับ โทรศัพท์ไฟแช็กบุหรี่อันนี้ห้ามนำเข้านะครับ ห้ามนำเข้ามา ในในโรงงานนะครับ บุหรี่ก็คนที่สูบบุหรี่ก็จะสูบได้แค่สามเวลานะครับ ช่วงเช้า ก่อนแปดโมงนะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยง เที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็ตอนเลิกงานนะครับ อีกทีหนึ่ง ตอนห้าโมงนะครับ หยัดลงแดงตายอยู่นะครับ คนที่สูบบุหรี่ดีนะครับ ก็ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ รถเยอะมากนะครับ เมื่อเช้ารถติดด้วยนะครับ วันนี้ก็เหลืออบรมอีกสามเรื่องนะครับ น่าจะเสร็จภายในภาคเช้านะครับ ภาคบ่ายก็น่าจะ ได้ชุดกันนะครับ อบรมก็มีสอบทุกวิชานะครับ วิชาไหน วิชาไหนที่ได้อบรมก็ได้สอบทุกทุกวิชานะครับ คะแนนเต็มร้อยนะครับ ต้องผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่านต้องได้ แปดสิบ คะแนนนะครับ ตอนนี้พี่ๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเริ่ม งั้นก็ขอตัวลงก่อนนะครับ สวัสดีครับ